ปัญหาเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับไม่ได้มีแค่ในประเทศไทยเท่านั้นโดนกันทั่วโลกเลยนะครับเรามาดูข่าวนี้เป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์จากอินเดียนะครับไปหลอกเงินชาวสหรัฐอเมริกาได้เงินไปปีที่แล้วได้มากถึง 350,000 ล้านบาทเลย ข้อมูลนี้นะครับเปิดเผยโดยสำนักงานสอบสวนกลางหรือว่า FBI นะครับเปิดเผยข้อมูลว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในอินเดียเนี่ย หลอกเงินพลเมืองสหรัฐอเมริกานะครับเฉพาะช่วง 11 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยสร้างความเสียหายไป 1.02 หมื่นล้านเหรียญสหรัฐ หรือกว่าคิดเป็นเงินไทย 350,000 ล้านบาทโอ้โหเรียกว่าเพิ่มขึ้นสูงมากจากปีที่แล้วนะครับเพิ่มขึ้นถึง 47% นะฮะเหยื่อส่วนใหญ่ที่ถูกหลอกนะครับจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์นี้จะเป็นชาวอเมริกันที่เป็นผู้สูงอายุมีอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไปคนสูงอายุในสหรัฐอเมริกาส่วนใหญ่จะหลงเชื่อได้ง่ายนะครับเพราะว่าเขาจะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่เรียบง่ายนะคือเราต้องมองว่าประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยไม่ได้เป็นประเทศที่มีความเจริญหรือว่าไฮเทค ทั้งประเทศนะครับเขาจะมีความเจริญหรือไฮเทคอยู่ในหัวเมืองใหญ่ๆเท่านั้นเพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในมลรัฐอื่นๆเนี่ยอาจจะอยู่แบบท่ามกลางธรรมชาติภูเขาสวนต้นไม้ในป่าในอะไรเงี้ยคนเหล่านี้นะครับมีชีวิตความเป็นอยู่เรียบง่ายแล้วเขาใช้เทคโนโลยีน้อยมากเขาบริโภคข่าวสารน้อยมากพอบริโภคข่าวสารน้อยนะครับเขาก็จะตกเป็นเหยื่อของการหลอกจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์ได้ง่ายนะครับแก๊งคอลเซ็นเตอร์จะใช้วิธีเข้าไปพูดคุย นะฮะเป็นคนแปลกหน้าผ่านโทรศัพท์มาบ้างเสนอบริการให้ความช่วยเหลือในประเภทต่างๆเพราะเขารู้ว่าจุดอ่อนของคนอเมริกันเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ที่เป็นผู้สูงอายุบางทีอาจจะเช็คแล้วว่าบ้านนี้เป็นบ้านผู้สูงอายุอยู่คนเดียวโทรเข้ามาปุ๊บคุณมีปัญหาเรื่องการใช้งานอุปกรณ์ไอทีไหมครับเรามีเจ้าหน้าที่ที่จะคอยแนะนำการใช้งานนะครับเปรียบเสมือนเป็นผู้ช่วยหรือเป็นที่ปรึกษาให้กับคุณคือมาชวนคุยเสนอบริการอะไรไปก่อนซึ่งมันจะไปจี้จุดตรงกับความต้องการของเขาพอดีเพราะว่าคนอเมริกันที่เป็นผู้สูงอายุส่วนใหญ่นะครับเขาจะไม่คุ้นเคยเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีแล้วพอเขาไปเจออุปกรณ์อย่างเช่นเครื่องคอมพิวเตอร์ระบบแท็บเล็ตหรือการสั่งซื้อระบบออนไลน์การจ่ายเงินชำระเงินปลายทางอาจจะมีปัญหาได้เพราะว่าเขาใช้บริการเหล่านั้นไม่เป็นนะครับคนเหล่านี้จะเข้าไปแทรกซึมแล้วก็บอกว่ามีอะไรปรึกษาผมได้นะครับอยากทำอะไรแล้วก็ค่อยๆหลอกให้โอนเงิน <laughs> อยากทำอย่างนี้ไหมขอเลขบัญชีถ้าทำไม่ได้เดี๋ยวผมใส่เข้าบัญชีให้เดี๋ยวผมทำให้หลอกเข้าไปจะได้จนถึงบัญชีปุ๊บไปสั่งโอน banking เรียกเอารหัส OTP กลับมายืนยันแล้วก็ดึงเงินออกจากบัญชีทั้งหมดนะครับมันทำให้ผู้สูงอายุในสหรัฐอเมริกานั้นถูกหลอกเยอะมากนะครับ อย่างที่บอกว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยมันเป็นวิธีการหลอกที่มันไม่ได้ใช้เทคโนโลยีอะไรทันสมัย มันใช้โทรศัพท์ธรรมดานี่แหละบางทีก็เป็น IP calling ใช่ไหมครับก็โทรมาจากอินเทอร์เน็ตหลอกข้ามประเทศมาเนี่ยอย่างแก๊งเนี่ยอยู่อินเดียนะครับแล้วก็หลอกข้ามประเทศมายังสหรัฐอเมริกาปลอมเป็นเบอร์อะไรในสหรัฐก็ได้นะครับ ผมเคยเห็น คนหนึ่งมาบอกว่าตอนนี้ในประเทศไทยเนี่ยเขามีบริการบล็อกเบอร์จากต่างประเทศไปแล้วนะครับทีนี้ปัญหา call center น่าจะหมดไปผมจะบอกเลย <laughs> การบล็อกเบอร์ต่างประเทศเนี่ย อาจจะไม่ได้แก้ปัญหาเรื่อง call center เลยเพราะ call center เนี่ยที่บางทีเราเห็นเป็นเบอร์แบบมี10กว่าตัว20กว่าตัวเป็นเลขพรืดๆมาเนี่ย นั่นน่ะไม่ใช่เบอร์ต่างประเทศนะครับ คือการใช้เครื่อง IP โทรเข้ามาเนี่ยเราเตอร์ IP โทรเข้ามาหาเราเนี่ยมันเป็นการโทรผ่าน VoLTE ครับ Voice over LTE Voice over LTE เนี่ยทุกวันนี้โอเปอเรเตอร์บ้านเราใช้หมดแล้วนะครับเราสามารถบางครั้งเนี่ยเราโทรจากมือถือเราไปหาเพื่อนเราเนี่ยบางทีไม่ได้ผ่าน fixed line หรือผ่านช่องทางที่เป็นเบอร์ปกติ นะครับบางทีถ้าสัญญาณทั้งคู่ได้เป็น voice over LTE ได้เราโทรผ่าน voice over LTE เลยเพื่อที่ว่ามันจะได้ประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วก็ประหยัด bandwidth ในการส่งใช่ไหมครับแล้วเขาก็สามารถทำโปรโมชั่นให้กับเราได้ด้วยสังเกตว่าเดี๋ยวนี้ดิโปรโมชั่นเนี่ยโทรเดือนหนึ่ง700 800 นาทีเนี่ยราคาไม่กี่บาทนั่นคือเขาผสม voice over LTE เข้าไปด้วย แต่พอเราโทรผ่าน IP เนี่ย เราเตอร์มันสามารถระบุอะไรก็ได้ครับมันสามารถตั้งตัวเองเป็นเบอร์อะไรก็ได้ จะเป็นเบอร์ต่างประเทศจะเป็นเบอร์ในประเทศเดียวกันมันเซตได้หมดเพราะฉะนั้นเราไม่มีทางรู้ได้เลย ต่อให้เราบล็อกเบอร์ต่างประเทศเขาก็โทรมาผ่านทาง IP เขาก็รอดมาได้อยู่ดี หลอกคนเนี่ยนะฮะหลอกที่ตัวคนเลยไม่ต้องไปใช้เทคโนโลยีอะไรสูงส่งมากมายไม่ต้องใช้กรรมวิธีในการแฮ็ก คุยกันซื่อๆเว้ากันซื่อๆแล้วก็เล่นกับความรู้สึกความรู้ความไหวตัวทันของคนนี่คือวิธีที่ง่ายที่สุด ของบรรดาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ทำให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์มันสามารถทำปฏิบัติการแล้วก็ได้เงินมหาศาลแล้วก็สามารถหลอกคนได้จนถึงทุกวันนี้หลายคนจะบอกว่าไม่น่าเชื่อนะว่ายังมีคนยอมให้โดนหลอกอีกเชื่อไหมครับว่าบางคนเขาก็ไม่รู้จริงๆคนที่ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยบางทีโทรมานะโทรมาจากสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับบางคนตกใจแล้วผมยังเคยโดนหลอกเลยโทรมาจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติผมก็ตกใจเอ้ยเรามีอะไรอ่ะคุณมีคดีค้างอยู่นี่นั่นจะต้องมารายงานตัว โอ้โหตกใจ เกือบเผลอเกือบเคลิ้มไปสักพักพอคุยไปสักพักหนึ่งเนื่องจากไอ้สายนะมันใช้เวลานานเกินไปคุยไปคุยมาผมเริ่มรู้สึกตัวผมเริ่ม เดี๋ยวนะ ผมก็ถามไปเลยนะตอนนั้นผมเอะใจผมก็ถามเดี๋ยวนะนี่คุณเป็น call center หรือเปล่ามันวางไปเลย <laughs> โชคดีไม่ได้ไปโอนเงินให้มัน <laughs> แหมมันจะทุกอย่างมันจะเร่งด่วนไปหมดอ่ะนี่คุณจะต้องมาปิดคดีวันนี้เลยมาได้ไหมถ้ามาไม่ได้คุณต้องโอนเงินเข้ามาค่าที่จะ อะไรอ่ะดึงคดีไว้ก่อนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยพอมันพูดเริ่มโอนเงินอ่ะผมนึกขึ้นได้เฮ้ย call center ป่าวะทำไมต้องโอนเงิน <laughs> รู้ตัวเลยเห็นไหมฮะขนาดผมยังเคลิ้มอ่ะ คุณผู้ชมคิดง่ายๆ คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาคุณตาคุณยายเนี่ยที่ใช้ชีวิตอยู่ในชีวิตประจำวันเนี่ยเขาไม่ได้ใส่ใจกับเรื่องพวกนี้ถ้าใครเจอเรื่องนี้ครั้งแรกยังไงก็โดนครับ จะโดนมากโดนน้อยจะไหวตัวทันจะไม่โอนเงินเสียดายเงินบางคนไม่มีเงินจะโอนจริงๆก็รอดปลอดภัยไปบางคนมีเงินเยอะแล้วอยากจะใช้เงินแก้ปัญหาตกใจกับปัญหาแล้วก็โอนไปจริงๆก็มีนะครับโดนกันเยอะไม่ต้องห่วงนะฮะเรื่องแบบนี้ยังคงเป็นปัญหาต่อไปแล้วต่อให้เราบล็อกเบอร์ต่างประเทศยังไงก็ไม่รอดนะครับ มีคนคอมเมนต์นะฮะ ในเว็บไซต์ของ Blognone ที่เอาข่าวนี้มาเขียนนะครับเขาบอกว่า ในอินเดียเนี่ยถ้าคุณไปนะครับคุณจะเห็นว่าในประเทศอินเดียเนี่ยเปิดกันเป็นออฟฟิศแบบเป็นบริษัทตั้งอยู่ริมถนน ตั้งเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกคนทั่วโลกโจ๋งครึ่มมากๆโดยที่ตำรวจที่นู่นก็ไม่กล้าทำอะไรน่าจะรู้เห็นเป็นใจกันหรือรับเงินใต้โต๊ะกันพอมีเหตุแบบนี้กับสหรัฐอเมริกา FBI เนี่ยต้องส่งคนนะ FBI ต้องใช้วิธีส่งเจ้าหน้าที่มาอยู่ประจำที่อินเดียเพื่อที่จะติดตามเรื่องนี้เพราะไม่งั้นนะถ้าปล่อยให้ตำรวจอินเดียติดตามเองนะยังไงก็ไม่รอดแล้วสำนักงานมันตั้งอยู่ริมถนนเนี่ยแสดงว่ามันต้องแจ๋วมากไม่งั้นนะมันโดนปิดไปนานแล้วทุกวันนี้มันยังตั้งกันอยู่โจ๋งครึ่มหลายคนบอกมาในนี้นะครับแล้วก็โชคดี โลกนี้มีดำกับขาวต้องมีสิ่งที่สู้กัน มีคนบอกว่าเห็นมี YouTube หลายช่องมากเลยที่เป็นแฮกเกอร์สายขาวแฮกเกอร์สายขาวพวกนี้จะจัดการกับพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ครับอย่างช่อง YouTube ช่องหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า Scammer Payback ช่องนี้เขาทำคลิปเลยนำเสนอว่าเขาหมั่นไส้ไอ้พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่อินเดียนี้มากเขาก็พยายามหาทางแฮ็กมันซึ่งเขาแฮ็กได้สำเร็จด้วยนะโดยการแฮ็กกล้องวงจรปิดที่พวกมันใช้อยู่คือพวกนี้มันก็จะมีคนทำงานมันก็จะต่อกล้องวงจรปิดแล้วเจ้านายมันก็จะคอยดูว่าลูกน้องตั้งใจทำงานไหมใช่ไหมครับเขาแฮ็กผ่านทางนั้นแหละเพราะว่าอุปกรณ์ IoT หรือกล้องวงจรปิดนี่แหละมันจะเป็นอุปกรณ์ที่มีระบบรักษาความปลอดภัยน้อยที่สุด นะครับมันจะมี firewall มาดักอะไรมากไม่ได้เพราะว่าระบบมันจะทำงานซับซ้อนไม่ได้นะครับก็เข้าทางนี้ ได้ผ่านเข้ากล้องวงจรปิดเห็นภาพเสร็จปุ๊บนะครับส่องลงมาบนหน้าจอเห็น login เข้าไปในเครื่องแล้วไปจัดการกับข้อมูลทั้งหมดในเครื่องมันเรียกค่าไถ่ใส่ ransomware เข้าไปแล้วเรียกค่าไถ่แก๊งคอลเซ็นเตอร์อีกทีหนึ่งเป็นไงล่ะโอ้โห หนามยอกต้องเอาหนามที่แหลมกว่าไปบ่งครับ <laughs> ถูกใจจริงๆสนุกมากเดี๋ยวต้องไปนั่งดูนะครับ Scammer Payback นะครับสนุกมากนะฮะ อยากให้มี แฮกเกอร์สายขาวแบบนี้เยอะๆนะครับแล้วก็ ช่วยไปบอกเขาทีได้ไหมว่ามาแฮกไอ้พวกที่อยู่ตามตะเข็บชายแดนของไทยเนี่ยแถวๆปอยเปตแถวๆกัมพูชาเนี่ยนะฮะที่ตั้งเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์อยู่แถวๆประเทศลาวก็มีนะครับช่วยมาแฮกไอ้พวกนี้หน่อยแล้วล้างแค้นแทนคนไทยหน่อย อยากได้ค่าจ้างไหมเดี๋ยวผมลงขันให้เฮ้ยผมเป็นตัวตั้งตัวตีให้เลยผมชอบมากเลยไอ้พวกคอลเซ็นเตอร์เนี่ยอยากจะให้มันโดนคืนบ้าง
ล้ำหน้าโชว์